สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์ สำหรับคนที่เกิดปีระกา ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือปี สองพันยี่สิบสี่ การงานการเงินความรักสุขภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน คนที่เกิดปีระกานะคะ โดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีนะคะ ถือว่าโดดเด่นมากๆนะในช่วงนี้นะคะ รวมถึงคนสุภาพบุรุษด้วยนะ ดวงนารีอุปถัมภ์ค่ะ ยังเห็นอิทธิพลของไพ่การเริ่มต้นงาน การไปฝึกฝนอบรมงาน หรือแม้แต่การเดินทางไปติดต่องานนะคะ รวมถึงไพ่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความขยันมากๆกับเรื่องของการทำงานนะคะ ยังเข้ามาเคลื่อนไหวแล้วก็เป็นเรื่องของเดือนนะคะ ที่เกิดโอกาสนะคะ ที่ดีมากๆกับเรื่องของการทำงานด้วยค่ะ ว่าจะเป็นข่าวดีกับเรื่องงานด้วย โอกาสที่จะได้เริ่มต้นนะคะ ความสำเร็จต่างๆ หรือการเคลื่อนไหวในช่วงนี้ก็เกิดประโยชน์ รวมถึงเรื่องลูกเรื่องบริวารนะคะ หรือกลุ่มลูกค้าต่างๆนะคะ ก็อาจจะเข้ามานะคะ ให้การสนับสนุนกันด้วยนะคะ และตำแหน่งของหัวหน้าก็เป็นตำแหน่งที่ดีมากๆนะคะ ตำแหน่งบริวารก็ดีค่ะ ตำแหน่งเรื่องเพื่อนร่วมงานก็ถือว่าไม่ใช่ตำแหน่งที่เสียหาย เพียงแต่ว่าอาจจะมีเรื่องของอ่าการทำงานหรือว่าการต้องไปปรับนะคะ ในเรื่องของอ่าการร่วมงานกันนะคะ โดยเฉพาะเรื่องผลประโยชน์ต่างๆนะ ต้องไปคุยกันให้ชัดเจนนิดหนึ่งนะคะ คนไหนที่นะคะทำธุรกิจกับญาติพี่น้องหรือคู่ครองคนรักอาจจะต้องระวังปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการสื่อสารหรือเรื่องของการเงินบ้างในช่วงนี้นะคะฉะนั้นในช่วงนี้ถือว่าไพ่งานสวยนะ เพียงแต่ว่านะคะเดือนนี้ยังมีอิทธิพลของไพ่หอคอยค่ะ จริงๆไพ่หอคอยนี่เป็นไพ่เสียหาย เป็นไพ่ที่อาจจะเตือนว่าคนที่เกิดปีระกานะคะ อาจจะยังต้องระวังในเรื่องของปัญหาในช่วงปลายเดือนนะคะ แล้วก็ในเรื่องของอารมณ์ร้อน เรื่องของการขัดแย้งนะคะ อาจจะเกิดขึ้นในช่วงปลายเดือนแล้วก็ไประวังรวมถึงนะคะ ถ้าไปดูเนี่ยตำแหน่งนะคะของไพ่หอคอยเนี่ยแล้วมีไพ่งานสวยๆเด่นๆปรากฏขึ้นนะคะ อาจจะเป็นเดือนที่งานเข้ามามากเข้ามาเร็วก็ได้นะ ฉะนั้นตรงส่วนนี้นะคะ ถือว่ายังเป็นโอกาสกับเรื่องงานแน่นอน แล้วก็ไประวังในช่วงท้ายเดือนแล้วกันนะ รวมถึงนะคะ ให้นะคะระมัดระวังปัญหาด้านกฎหมายด้านคดีความนะคะ ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นนะคะในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ ก็มองว่าเดือนนี้นะคะ ยังเป็นเดือนที่ยังเห็นไพ่การเงินสวยๆนะคะ เข้ามาเคลื่อนไหว ไม่ว่าจะเป็นไพ่สามเหรียญนะ เรื่องของรายได้ เรื่องของการค้าการขายนะคะ ก็ยังเกิดสภาพคล่องอยู่ ไพ่หนึ่งเหรียญ ไพ่โชคลาภการเงินนะคะ ซึ่งถือว่ามีดวงที่จะมีโชคในเรื่องของการเงินค่ะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของรายได้ที่มาจากการชดเชยค่ะ คือรายได้ที่มาจากประกันสุขภาพ ประกันบ้านอะไรประมาณนี้ อาจจะมีค่าใช้จ่ายชดเชยตรงส่วนนี้เข้ามาบ้างนะคะ แต่ว่าเดือนนี้นะคะ ถือว่าการเงินสวยนะ แต่ว่าเขายังเตือนอยู่ว่าเนี่ยมันจะมีค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหัน โดยเฉพาะบางคนเนี่ยนะคะ อยู่ในช่วงที่กำลังปรับปรุงบ้าน ปรับปรุงร้านด้วยนะคะ แล้วก็เรื่องของกฎหมายเรื่องของคดีความนี่แหละนะคะ เรื่องลูกเรื่องบริวารนะคะ อาจจะทำให้เกิดค่าใช้จ่าย รวมถึงเรื่องรถเรื่องยานพาหนะนะคะ เรื่องของการเดินทางต่างๆ อาจจะมีค่าใช้จ่ายมากอะค่ะ แล้วก็ในตำแหน่งของญาติพี่น้องนะคะ ตำแหน่งของคู่ครองคนรักค่ะ อาจจะเป็นตำแหน่งที่ทำให้เกิดค่าใช้จ่ายมากในช่วงนี้นะคะ เราก็ไปรอบคอบเรื่องของค่าใช้จ่ายในตำแหน่งที่เตือนไป แต่ถือว่าถ้าถามว่าการเงินเด่นไหมก็ยังเด่นมากๆ จะมีโชคไหมก็ถือว่าจะมีโชคในช่วงนี้นะคะ ส่วนเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนที่ยังโสดจริงๆอะนะคะไพ่ราชินีพระจันทร์นี่เป็นไพ่ คนที่มีเสน่ห์มากๆนะก็ถือว่ามีดวงนะคะที่จะมีคนเข้ามาติดพันเยอะนะคะแต่ว่าคนที่เข้ามานะอาจจะเป็นคนที่ต้องระวังในเรื่องของอ่าการคบซ้อน เพราะว่าคนที่เข้ามาเขามีมีครอบครัวนะคะหรือมีคู่หรือยังอันนี้ต้องไปตรวจสอบนะคะแต่ถ้าเป็นรักเพศเดียวกันไม่เสียหาย แต่ถ้าเป็นรักต่างเพศนะคะก็ต้องไปตรวจสอบข้อมูลตรงส่วนนี้ด้วยนะคะเพราะไพ่ราชินีพระจันทร์นี่จะมีเสน่ห์กับคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะฉะนั้นคนโสดก็อาจจะต้องระวังตรงส่วนนี้ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ ก็อาจจะเป็นคู่ที่มีปัญหากันกับเรื่องของการเงินหรือไม่ได้อยู่ใกล้กันหรือแยกกันอยู่มาช่วงหนึ่งละห้าเดือน บางคนนานหน่อยนะห้าปีเลยนะฉะนั้นตรงส่วนนี้ต้องไปปรับกันเพราะว่าไพ่ราชินีพระจันทร์นี่เป็นไพ่เบอร์สองเป็นไพ่กิ๊กอะนะคะฉะนั้นในเรื่องของความสัมพันธ์อย่าให้มันห่างกันมากนะคะ แล้วก็อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของมือที่สามด้วยอะค่ะ สุขภาพร่างกายในช่วงนี้นะคะ ก็ต้องระวังค่ะ เรื่องของการเดินนะคะ เรื่องของการขับขี่ยวดยานพาหนะนะคะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของการไหลเวียนของอ่าของเหลวภายในร่างกายนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของนะคะช่องท้องกระเพาะอาหารถุงน้ำดีท่อน้ำดีนะคะ การทำงานของไตนะคะ แล้วก็ โครงสร้างกระดูกนะ อาการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อนะคะ ปวดแขนปวดขาปวดหัวเข่าปวดกระดูกไขสันหลังนะ แล้วก็นะอาจจะมีเรื่องของอุบัติเหตุเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ ซึ่งต้องระวังนะคะให้มากโดยเฉพาะในช่วงปลายเดือนนะคะ คือช่วง สิบ วันน่ะ เจ็ดถึงสิบ วันสุดท้ายอ่ะต้องระวังเรื่องของอุบัติเหตุนะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า คนที่เกิดนะคะในแต่ละวันนี้เป็นอย่างไร คนที่เกิดนะคะในช่วงวันอาทิตย์ถือว่าส่งผลดีกับเรื่องงานค่ะ แล้วก็เด่นเรื่องการเงินด้วย เรื่องของความรักจะมีคนเข้ามานะคะ ขอพัฒนานะคะ หรือเริ่มต้นความสัมพันธ์ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ เป็นความรักที่เกิดความลงตัวค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันจันทร์ถือว่าโดดเด่นมากๆนะ อันดับหนึ่งเลยนะคะ ถือว่าจะมีข่าวดีกับเรื่องงานค่ะ มีความสำเร็จ มีความก้าวหน้า มีชื่อเสียงนะผู้ใหญ่ให้ความรักเมตตาให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่ ส่วนเรื่องของการเงินเป็นเดือนที่จะมีข่าวดีด้านการเงินค่ะ ส่วนเรื่องของความรักก็ถือว่าโดดเด่นค่ะ มีโอกาสที่จะพบรักกับคนเก่ง คนที่มีชื่อเสียงนะคะ เข้ามาเป็นคู่ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นเดือนแห่งข่าวดีนะคะ ฉะนั้นถือว่าเป็นเดือนที่ดีมากๆค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันอังคารถือว่าส่งผลดีกับเรื่องงาน ถ้าว่างงานอยู่ให้ไปสมัครงานเลย จะสมัครงานได้ง่าย หรือถ้าอยู่ในช่วงที่มีความคิดที่จะไปเปิดทำธุรกิจหรือการค้าการขายนะคะ ก็เกิดความราบรื่นนะคะ ส่วนการเงินนี่รายได้ดีค่ะ เกิดสภาพคล่องเลย ส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีดวงที่จะพบรักหรือมีคนเข้ามามากกว่าหนึ่งคนนะคะ ฉะนั้นถือว่าอาจจะพบคนเก่งแหละ แต่เราต้องตรวจสอบด้วยหนึ่งในนั้นหรือหนึ่งในสามคนเนี่ยจะมีการแบบคบซ้อนอ่ะ หรือว่ามีคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วเข้ามา เราก็ต้องระวังตรงส่วนนี้นะส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะคะ ก็ถ้ามีความคิดจะลงทุนร่วมกันลงทุนได้ เพราะยังเป็นคู่ที่ส่งเสริมดวงกัน กับเรื่องเงินเรื่องธุรกิจอยู่นะคะ แต่เรื่องของความหวานเรื่องของมือที่สามก็ต้องระวังเหมือนกัน คนที่เกิดนะคะในช่วงวันพุธ เดือนนี้นะคะต้องระวังกับเรื่องของการทำงานค่ะ ต้องขยันให้มากที่หนึ่งนะคะ ถ้าอยู่ในช่วงที่กำลังรอการประเมินผลนะคะ หรือการรอการประกาศอะไรในช่วงนี้อาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นได้นะคะ อาจจะถูกเลื่อนถูกชะลอหรือผลงานนะคะ อาจจะยังไม่ค่อยถึงตามเป้าเท่าที่ควรค่ะฉะนั้นในช่วงนี้การทำงานนะคะ รวมถึงเรื่องของโครงการที่เราได้รับเนี่ยอาจจะเกิดความล่าช้าบ้างนะคะ แล้วก็ยังต้องระมัดระวังปัญหาด้านกฎหมายด้านคดีความด้วยนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ ต้องระมัดระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายค่ะ ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องนะคะ กับเรื่องของกฎหมายเรื่องคดีความ หรือค่าใช้จ่ายที่เข้ามาในช่วงนี้เรื่องสุขภาพร่างกายด้วยนะคะ ก็ต้องควบคุมให้มาก ส่วนเรื่องของความรักนะคะ สำหรับคนโสดอาจจะพบรักนะกับคนที่มีวาสนาต่อกันนะคะ แต่ว่าความสัมพันธ์ยังเคลื่อนไหวยากค่ะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ บ่งบอกถึงการแยกกันอยู่หรือการหย่าร้างนะ ฉะนั้นอาจจะต้องระมัดระวังนะคะ แล้วก็ต้องปรับกันให้มากนะคะ สุขภาพร่างกายนะคะ เป็นโรคที่เป็นๆหายๆอะค่ะ หรือเป็นโรคเวรโรคกรรม โดยเฉพาะเรื่องของการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อนะคะ จะ จะเป็นโรคที่เหมือนว่ามันเป็นตลอดน่ะ ฉะนั้นเราก็ต้องดูแลตัวเองให้มากด้วยนะคะ ถ้าอยู่ในช่วงที่ ทำบุญให้กับบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วนะ หรือว่าอยู่ในช่วงที่ไปดูแลเรื่องของสุสาน การสร้างสุสานให้หรือการสร้างสุสานให้กับบรรพบุรุษอะไรประมาณนี้ อันนี้มองว่าไม่ได้เสียหายอะไร เป็น เป็นเรื่องของนะคะสถานการณ์ที่ ที่มีการปรับปรุงต่อเติมเรื่องของสุสานของบรรพบุรุษ หรือแม้แต่เรื่องของการไหว้นะคะ อุทิศบุญให้กับบรรพบุรุษนะคะ ก็เป็นถือว่าเป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยนะคะ และถ้าคนไหนอยู่ในช่วงที่เหมือนกับนะคะกำลังรอนะคะในเรื่องของการประกันตัวต่างๆนะคะ นี่ก็ถือว่าเป็นสถานการณ์ที่ต้องระวังนะให้มากด้วยนะคะ ก็คือต้องอย่าให้มีปัญหาด้านกฎหมายแหละ เพราะมีโอกาสที่จะแพ้สูงนะคะ แล้วก็เรื่องของมรดกทรัพย์สินต่างๆนะอาจจะต้องทำให้เรียบร้อยหรือทำให้ถูกต้องนิดนึงอะค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันพฤหัสบดีนะคะส่งผลดีกับเรื่องงานค่ะ แต่ว่ายังต้องใส่ใจหรือรอบคอบหรือต้องเน้นการบริการนะ ไม่ใช่จะเอาแต่ผลประโยชน์อย่างเดียวนะต้องเน้นการบริการด้วยในช่วงนี้ต้องยิ้มแย้มแจ่มใส ส่วนเรื่องของการเงินรายได้ดี แล้วก็เป็นเดือนที่จะมีเรื่องของโชคหรือเงินพิเศษเกิดขึ้นนะคะ แต่มันก็ยังเป็นเดือนที่อาจจะมีค่าใช้จ่ายจุกจิกเกิดขึ้นบ้างนะคะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดไม่เด่น หรือถ้ามีคนเข้ามาจีบเขาก็ยังไม่ได้รักเรานะ เป็นเรื่องของความสัมพันธ์ที่คิดคิดเห็นแต่เรื่องของผลประโยชน์นะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาก็จะมีปัญหาความไม่เข้าใจกันนะ โดยเฉพาะเรื่องของการเงินเรื่องผลประโยชน์นี่แหละ นี่ต้องไปปรับนะคะ สุขภาพร่างกายก็มีอาการปวดข้อมือค่ะ หรือช่องท้องกระเพาะอาหาร คนที่เกิดนะคะในช่วงวันศุกร์นะคะถือว่าการทำงานยังส่งผลในด้านดีเกิดความราบรื่นมากๆส่วนเรื่องของการเงินก็ส่งผลดีเช่นเดียวกันค่ะส่วนเรื่องของความรักนะคะมองว่าคนโสดมีดวงที่จะพบรักนะหรือพบคนที่ดีมากๆเพียงแต่ว่านะคะถ้าเป็นคนที่เป็นพ่อม่ายนะคะเป็นแม่ม่ายนะคะอันนี้ถือว่าเป็นสถานการณ์ที่เข้ามาแต่ต้องตรวจสอบด้วยว่าเขานะคะ หย่าร้างหรือยังหรือเป็นโสดไหมถ้าโสดนี่คบได้ก็ถือว่าเป็นคนที่นะคะยังเป็นคนที่ดีอยู่นะคะแล้วก็เราพึ่งพาได้ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานี่ก็ยังเป็นคู่ที่นะคะยังปรับกันได้อยู่นะยังมีความดีนะถึงแม้ว่าอาจจะคู่ครองเราอาจจะเป็นคนเจ้าชู้นะคะต่างๆแต่ว่าก็ยังเป็นคนที่มีความดีอยู่นะคะฉันก็ถือว่าอยากจะให้ไปปรับกันแล้วก็ให้ยึดในเรื่องของคุณงามความดีนะจะได้ทำให้เรื่องของความสัมพันธ์หรือครอบครัวนี้มีความสุขมากยิ่งขึ้นนะคะรวมถึงเดือนนี้นะคะอาจจะเป็นเดือนที่เราได้ไปสร้างกุศลด้วยนะคะแล้วก็เรื่องของการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะคะอันนี้ก็ถือว่าจะเข้ามาส่งเสริมดวงค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันเสาร์นะเดือนนี้ยังมีความวุ่นวายกับเรื่องงานอยู่นะคะอาจจะมีการปรับเปลี่ยนเรื่องของการโยกย้ายนะโยกย้ายงานโยกย้ายตำแหน่งหรือแม้แต่การโยกย้ายนะคะบ้านอยู่อาศัยหรือโยกย้ายร้านค้าหรือการปรับปรุงต่อเติมซ่อมแซมนะคะก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นในช่วงนี้ด้วยนะคะฉะนั้นช่วงนี้อาจจะต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์อย่าใจร้อนแล้วก็มีสติให้มากนิดนึงค่ะส่วนเรื่องของการเงินนะคะถือว่ารายได้นะคะยังเข้ามาแล้วก็ยังเป็นเรื่องของการเงินที่มาจากการชดเชยนะอย่างที่พูดไปตอนต้นการเงินที่มาจากการชดเชยแบบ ประกันสุขภาพประกันบ้านประกันภัยต่างๆอาจจะมีเรื่องของการเงินตรงส่วนนี้เกิดขึ้นบ้างหรือการเงินช่วยเหลือนะอาจจะเกิดขึ้นนะคะ แต่ก็เป็นเดือนที่มีค่าใช้จ่ายเพราะบางคนอยู่ในช่วงที่กำลังจะปรับปรุงบ้านปรับปรุงร้านด้วยแต่เป็นค่าใช้จ่ายที่เกิดประโยชน์นะคะฉะนั้นก็ถือว่านะคะการเงินอาจจะมีค่าใช้จ่ายบ้างแล้วถ้าเกิดว่าเราอยู่ในช่วงที่เนี่ยปรับปรุงบ้านปรับปรุงร้านทำประกันบ้านทำประกันสุขภาพอันนี้เป็นค่าใช้จ่ายที่เกิดประโยชน์นะ แต่สิ่งที่จะต้องระวังคือปัญหาความขัดแย้งด้านการเงินด้านผลประโยชน์อันนี้ให้ไปรอบคอบส่วนเรื่องของความรักคนโสดนะคะอาจจะพบรักกับคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะหรือคนทำงานเป็นหมอเป็นแพทย์หรือคนที่ทำงานข้าราชการค่ะแต่ควรที่จะเริ่มต้นเป็นเพื่อนกันไปก่อนส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาอาจจะมีปัญหาความขัดแย้งกันโดยเฉพาะเรื่องของการเงินเรื่องบ้านอยู่อาศัยเรื่องร้านนะคะอันนี้ต้องระวังด้วยเพราะเขาเป็นอิทธิพลของไพ่การหย่าร้างนะหรือการแยกกันอยู่นะคะฉะนั้นต้องระมัดระวังเรื่องของการมีปากเสียงกันค่ะสุขภาพร่างกายก็ต้องระวังนะคะถือว่าคนที่เกิดวันเสาร์เนี่ยเรื่องของอุบัติเหตุเรื่องของการผ่าตัดต่างๆนะคะมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นแล้วก็ต้องระมัดระวังเรื่องของฟืนไฟด้วยนะคะ วันที่เป็นวันที่ดีนะคะ วันที่เป็นวันมงคลสามารถที่จะนำไปประกอบกิจการงานได้ในช่วงนี้ก็คือวันจันทร์ค่ะ วันอาทิตย์ วันอังคาร วันพฤหัสบดี วันศุกร์ และก็วันพุธค่ะ ส่วนวันที่ควรจะหลีกเลี่ยงในช่วงนี้นะคะ ก็คือวันเสาร์ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ไพ่แสงสุขจะชี้นำว่าอย่างไร ไพ่แสงสุขก็บอกว่าการทำงานในช่วงนี้นะคะ อาจจะมีปัญหาเรื่องของเอกสารหรือถูกตรวจสอบอะในเรื่องของเอกสารนะคะ ใบขออนุญาตต่างๆนะ หรืออาจจะมีในเรื่องของหน่วยงานนะคะ สาธารณสุขต่างๆ มาตรวจสอบกับเรื่องงานเรื่องธุรกิจนะคะ ฉะนั้นในช่วงนี้อาจจะต้องทำให้ถูกกฎถูกระเบียบหรือถูกกฎหมายหรือ ถูกกฎเกณฑ์นะคะ ในเรื่องของธุรกิจด้วย รวมถึงนะคะ ในเรื่องของสุขภาพร่างกายนะ อาจจะทำให้เรื่องของการทำงานติดขัด หรือว่าบางคนเนี่ยมีโอกาสกับเรื่องงานแต่หยุดบ่อย เพราะว่าสุขภาพไม่ค่อยดีนะคะ ตรงส่วนนี้นะคะ อาจจะมีปัญหาติดติดขัดขัดบ้างนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ ต้องมองว่านะคะ เดือนนี้ยังเป็นเดือนที่มีค่าใช้จ่ายนะ โดยเฉพาะนะคะ บางคนยังเป็นหนี้เป็นสินอยู่ หรืออาจจะมีคนหยิบยืมเงินไปแล้วนะคะ แล้วไม่คืน หรือถ้ามีเรื่องของปัญหาการเงินอะไรควรที่จะกลับไปคุยใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ จะทำให้เกิดความชัดเจนมากขึ้น แล้วก็เรื่องสุขภาพด้วยนะ ทำให้เกิดค่าใช้จ่ายค่ะ ส่วนเรื่องของความรักนะคะ สำหรับคนที่ยังโสดนะ ยังเตือนว่าต้องระมัดระวังปัญหารักสามเศร้าเราสามคน ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเรื่องของมือที่สามค่ะ ต้องไประวัง สุขภาพร่างกายในช่วงนี้นะคะ อาการบาดเจ็บจากของมีคมค่ะ ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของฝ่ามือนะคะ แล้วก็ ดวงตา บางคนอยู่ในช่วงที่กำลังเตรียมความพร้อมที่จะผ่าตัด คือแบบผ่าตัดข้อมือนะคะ หรือนะคะ บางคนผ่าผ่าตัดที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของดวงตานะคะ ฉะนั้นในตรงส่วนนี้มันยังเห็นอิทธิพลของไพ่ความเจ็บป่วย หรือเรื่องของการผ่าตัดหรืออุบัติเหตุที่มันอาจจะเกิดขึ้นนะคะ ฉะนั้นอาจจะต้องดูแลนะคะ ในเรื่องของสุขภาพหรือต้องระมัดระวังอุบัติเหตุ โดยเฉพาะเรื่องของของมีคมต่างๆนะคะ ก็อาจจะต้องแบบดูแลด้วย แต่ถ้าเกิดว่าเราอยู่ในช่วงที่กำลังจะต้องผ่าตัด ผ่าตัดแล้วมันจะดีขึ้นไหมนะ ในเรื่องของการผ่าตัดนะคะ อาจจะทำให้สุขภาพร่างกายนะ กลับมาฟื้นตัวนะคะ แล้วดีขึ้นค่ะก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแล้วกดกระดิ่ง เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆ มีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไป วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ